นี่นะคะนาง ไปสวนกับตามา ดูสภาพหมาน้อยไปสวนกับตามานะคะ วัน ดูสภาพนางไปสวนกับตามานะคะ นางจะเป็นยังไง โซมมาหรือเปล่า
กลางฝนกลางอ่ะ ไปยังไงวะกลางฝน ไปเถอะ
เป็นยังไง เออเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงไปไปทำสวนวันแรกเป็นไงบ้างคะ
เอาลงเกลือเอาลงอ่ะ
ฮะ
อ้าว
เดี๋ยวไอ้อ้วนก็เอาลงกระแทกแบบตัวนั้นเอง
วนยกยกนี่ยกนี่
ไปไหนมาบ้างเมีย
ไปบ้านสาวไปกินข้าวมันไก่มาแล้วเขาให้ขนมมาเลยจ้ะ
ไปไปลงลงลงพี่ลงพี่
เอาไปบ้านพี่สั้นมาเหรอ
นู่นต้นมะพร้าวนู่นอ่ะ
ลงพี่ลงพี่
อือไปเบอร์พากลับเหรอล่ะ
โอ้ยบอกไปเล่นก็ยังไงอ่ะ
บัว
เล่นกับใบเตยเหรอ
เนี่ยเขาให้ขนมมาเนี่ย
จับจับอะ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 เพื่อนเพื่อน
อ๋อ พี่สั้นห้องเหรอ ห้องไปหรือว่าไปเล่นเอง
อืม อ่าอืม
โอ้โหได้ขนมมาเต็มเลยค่ะไปสวนยังไงได้ขนมมาเต็มเนี่ยกินข้าวแล้วเหรอ
กินข้าวมันไก่ บางครั้งมันก็กินหลายครั้งอะบางครั้งอิ่มบางครั้งคือครั้งขับรถมาไม่เลยมากินข้าวเลย
ใคร ไออ๋อไอ้บอยกลับบ้านเหรอ
เออ
มันเลยว่ามันเลยห่วงกลับใกล้ปอ
เออขอไปให้สักสอง
แล้วพี่ซันเอาออกไปให้ที่ให้เองเหรอ
อืม ไปบ้านไหมก็ไปไปไหมคะอ้าว
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น โอ้ไป ไปสวนได้ขนมมาเต็มเลยอ้วน หนูไม่มีน้ำห่อไปกินด้วยเอาแต่นมไป ป้าเร็ว กินข้าวต่อไหม โอ้โหเดินตามจังเลยเนาะตาเนี่ย ตามีนมให้กินเหรอ ฮะ
ยิ้ม ขับรถออกไปดีแรกไปถึงว่ายิ้มเป็นแงะนา
กะว่ากูกูได้ไปแล้ว
เออแงะนามายิ้มใส่
อ้วนมาเร็ว มา โอ้โหเข้าบ้านมาถูกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ้วน
ไป ไปเถอะ